ชอบฟาดใครก็จะฟาดนะฟังเพลงคือพูดเพราะแบบเป็นคนละคนไปเลยอ่อนน้อมอ่ะน้ำเสียงพยายาม พูดให้อ่อนน้อม สายตาก็พยายามให้ซอฟลงไม่มีแข็งกร้าวรู้ไหมแต่นางก็อ่าหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันมีหลายครั้งเวลานางขับรถไปอ่ะ ขับรถไปหรือจะจอดรออะไรหรือจะจอดอรอลูกไปซื้อกับข้าวบ้าง หรือจะจอดรอลูก อะไรบ้าง แล้วก็มีคน แบบมีคนเดินก็ไม่รู้แหละ เราไม่เห็น เพราะเวลามันถ่ายทอดสดเนี่ย กล้องมันจะจับที่ตัวในรถของมันนะตัวมันถ่ายหน้ามันถ่ายตัววันที่สิบสามสิงหาจะเป็นวัน นัดฟังคำพิพากษาคดีน้องผลไม้ศาลอุทธรณ์ก็เอามาเล่นสองคลิปแล้วก็คือไม่พูดถึงประเด็นป่าหวายเลยนะมันมันมันแปลกตรงที่ว่าทนายคนนี้พอมีอะไรดีๆแล้วอย่างที่มันพูดเนี่ยนะมันจะมันจะไม่ไม่สุดสิ้นสุดตรงนั้นหรอกมันจะเอาให้แบบโอ้โหหลายคลิปก็คือป่าหวายเนี่ยถ้ามันเป็นอย่างที่มันออกมาพูดว่าโอ้หัวหน้าท่านพูดดีมากท่านให้นางหวายอย่างนั้นอย่างนี้นางหวายก็ไม่นั่นทีเลยนะ แซนพูดถึงพิรุธแล้วว่าทำไมถึงได้บอกว่านางหวายก็ไม่ไม่มันเหมือนไม่ได้ไม่ได้ทำตัวหยาบกร้านอะหยาบกระดากกระดากกระด้างอะ ทำไมถึงพูดคำนี้แซนก็งงแล้วแสดงว่ามันมีอาการแบบนี้แสดงว่าไอหัวล้นมันรู้นิสัยนางหวายว่าเวลาไม่พอใจจะแสดงแบบนี้เหมือนทนายรชพบอกว่า แม่น้องดุมากเห็นไหมยิ่งอ่าตอนที่อ่าอ่า ตอนที่ทนายขึ้นไลฟ์แล้วก็มี อ่าคุณเดี่ยวดินแดงอ่าเพราะว่าเขาก็เข้าไปให้กำลังใจเหมือนเสมือน เอฟ ซี ลุงนั่นแหละแต่มันมีไอ้ขงเบ้งเข้าไปป่วนไงไอ้ขงเบ้งเข้าไปตรงที่ไหนมันต้องมีมันต้องมีการปะทะ เอฟ ซี กับ เอฟ ซี ตรงนั้นอยู่แล้วนะอ่า แม้แต่ไปช่องลุงไปในช่องเสือพาไปไปในช่องแต่ละคนก็ต้องโดนอยู่แล้วนะ เอฟ ซี ที่เขาอยู่เขาอยู่ประจำเป็น เอฟ ซี ประจำตรงนั้นน่ะมันมันเปรียบเสมือนไอ้ขงเบ้งนี้ไปป่วนนะแต่พออ่าไปในไลฟ์ของทนายนางหวายไปเห็นก็บอกว่าโอ้ยไอพี่เดี่ยวอย่างนั้นอย่างนี้คุณเดี่ยวอย่างนั้นอย่างนี้นะอ่าแล้วบอกตรงๆนะแหมทำเป็นหูคือความ คือผู้หญิงคนนี้นะมันมันมันการพูดและน้ำเสียงมันบ่งบอกได้เลยอะนะไม่ต้องอธิบายออกมาพูดใส่คุณเดี่ยวเรื่องอ่าตรงนั้นมันไม่ใช่การบุกรุกป่านะมันคือการสวมสิทธิ์โน่นนี่นั่นถ้าเป็นเราพูดธรรมดามันก็จะธรรมดาใช่ไหมแต่เป็นนางหวายพูดอ่ะ คือมัน มันยังไงบอกไม่ถูกนะแซนไม่รู้จะบอกยังไงคือมันจี๊ดเลยนะถ้านางหวายพูดเนี่ยนะจะไม่มีคำหยาบถึงจะไม่มีคำด่าแต่คำสิ่งเหล่านั้นที่มันพูดนั่นน่ะนะ ถ้าถ้าเป็นตัวเราคือนางหวายว่าให้เราอะเราหน้าเสียเลยนะ ขนาดพูดแบบนี้มันไม่ใช่การมันเหมือนตำหนิอะทุกคน ใครใครก็ตำหนิใครได้แต่ไม่ไม่เหมือนผู้หญิงคนนี้ตำหนิใครเหมือนโดนด่าเจ็บชั่วโคตรเลยนะวันนี้เวลาผ่านไปแม้แต่เรื่องป่าหวายนะที่มันโดนคดีความแล้วแต่ตอนนี้มันออกมาพูดเหมือนว่ามันไม่โดนอะไรนะ อ่าเออเนาะมันเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าแต่ความรู้สึกของมันอ่าจริงๆนะมันเหมือนมันไม่โดนอะไรหรือว่าโดนโดนน้อยมากทำให้ตัวมันพยองมันไม่แคร์เลยมันจะโดนอะไรตอนเนี้ยมันขนาด คือมันบ่งบอกว่าขนาดป่าหวายอ่ะนะ มันเคยคิดแล้วคนที่เคยมามันบอกนะว่าคนพูดให้มันเป็นกังวลพูดให้มันกลัวตอนนี้มันมันประสบการณ์มันอะไรเยอะแล้วมันไม่กลัวอะไรทั้งนั้นไม่ต้องใครมาพูดอะไรให้มันกลัวมันไม่กลัวหรอกที่มันเคยอ้างมาบอกว่าอ่าตอนแรกที่เราเราไม่รู้ไงเราไม่รู้อะไรเลยแล้วเราเหมือนกินขนม แล้วหมามันมาฉกไปนั่นแหละเราก็กลัวนะเราหวาดระแวงเรากลัวมันมีหมามาทำให้เรากลัวแต่พอวันหลังเรามีขนมเรารู้ว่าตรงนั้นหมาจะฉกขนมเราไปเราก่อนเราจะเอาขนมมากินเราขึ้นไปอยู่บนต้นไม้คือมันมีวิธีป้องกันว่างั้นเถอะแสดงให้เห็นถึงตอนนั้นป่าหวายมันอะหลายหลายคนที่พูดในในช่องเนี่ยมันมีความกังวลนะตอนนี้นะมันพอถึงที่สุดแล้วมันรู้แล้วว่าค่าปรับค่าเสียหายเท่าไหร่ค่าอ่าประกันตัวเท่าไหร่ ค่าประกันตัวเนี่ยนะหรือค่าเสียหายเนี่ยนะถ้าไม่มีช่อง YouTube ไปพูดนะมันอาจจะรู้สึกเยอะ ไม่เหมือนความรู้สึกตอนนี้นะความรู้สึกตอนนี้มันรู้สึกเบารู้ไหมทำไมคนเราอ่ะมันเป็นการเขาเรียกอะไรอ่ะ คิดไปเองก่อนล่วงหน้าไงตามคำพูดของแต่ละช่องช่องนั้นบอกโหค่าปรับเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเลยนะโอ้โหประกันตัวนี่เท่านั้นเท่านี้ไม่อยู่เลยนะ คือคนเราเนาะไปฟังมาเยอะความคิดมันโหหนักมันโดนหนักแม่หนักมากนะแต่พอถึงวันนี้ค่าปรับห้าหมื่น ค่าเสียหายเจ็ดหมื่นกว่า ทุกคนก็บอกจริงเหรอทำไมน้อยจังมันเริ่มพยองแล้ว เห็นไหมความผิดมัน ไม่แพงเลยจริงๆแล้วมันเยอะนะแต่แต่มันไปเปรียบเทียบกับคนที่บอกมาก่อนไงว่าเป็นแสนเป็นล้านอ่ะมันก็เลยตอนนี้รู้สึกว่าน้อย น้อยแล้วก็มันนึกถึงความผิดตัวเองคงจะไม่ผิดอะไรมากมายถึงได้ค่าปรับน้อยนะตอนนี้มันมองเป็นน้อยไปละเออเพราะว่ามันเตรียมตัวเตรียมใจอาจจะเยอะเพราะหลายคนหลายคนหลายช่องพูดไงจริงนะนางเนี่ยจะน่าจะรู้ตัวได้แล้วนะว่าถ้านางปิดวาจา อดทนไม่ไปฟังไม่โน่นไม่นี่นางปิดวาจาเรื่องก็จะห่างตัวเองคือพอนางเปิดปากเท่านั้นแหละเรื่องจะวิ่งขาหาเข้าตัวเองเลยเพราะปากนางเป็นคนที่หาเรื่องคือคำพูดของนางเนี่ยมันเหมือนท้าทายอ่ะทุกคน อย่างเช่นเอ้ยป่าหวายนะมันจบแล้วเออมันจบแล้วตอนนี้เหลือแต่ คดีแพ่งคดีอาญาฉันรับสารภาพไปแล้วที่มันพูดกับคุณเดี่ยวอะนะก็คือเหมือนว่าไม่ต้องพูดว่าฉันบุกรุกหรืออะไรหรอกนะมันคือสวมสิทธิ์และฉันรับสารภาพไปแล้วนั่นก็คือเหมือนจบ พูดให้ เอฟ ซี เข้าใจว่าคือรับสารภาพมันเหมือน มันเหมือน อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะไม่โดนโทษ รับสารภาพนั่นคือรับในสิ่งที่ อีกฝั่งหนึ่งเขาตั้งข้อหา ถ้าเขาตั้งข้อหามึงต้องเข้าคุกสิบปีล่ะ นะอันนี้สมมุตินะสมมุติว่าเขาตั้งข้อหาว่า ทางอาญาต้องติดคุกสิบปีเนี่ย จากนั้นนางหวายก็รับสารภาพรับสารภาพคืออะไร ก็ต้องติดคุกสิบปีอย่างที่เขาเขาอ่านี่มาใช่ไหมเขาแจ้งความมา รับสารภาพไม่ได้หมายถึงว่ารับแล้วไม่โดนโทษ คือรับ ในสิ่งที่เขากล่าวหามานะแต่ถ้าจะสู้นั่นหมายถึงว่าไม่รับไงไม่รับไม่ยอมรับว่าเขาตั้งให้เข้าคุกสิบปีฉันไม่เข้าคุกสิบปีฉันไม่ผิดนั่นคือสู้แต่ถ้ารับสารภาพก็คือรับสารภาพว่าเขาตั้งให้เข้าคุกสิบปีอันนี้คือสมมุตินะมันไม่มีหรอกเข้าคุกสิบปีแซนก็สมมุติแต่นางมาพูดตอนนี้ตรงเนี้ยนะก็คือเหมือนว่ารับสารภาพแล้วไม่ผิดไม่มีอะไรละเอออย่างนั้นคือรับสารภาพน่ะมันสบายใจมันหนักแสดงให้เห็นถึงมันหนักใจมากๆเรื่องที่จะต้องสู้ในทางอาญาเนี่ยนะก็คือหนักใจไงเพราะมันถ้าสู้เนี่ยจะต้องไปหาหลักฐานหาพยานมาอ่าแก้มาแก้สิ่งที่เขากล่าวหานะใช่ไหมอ่ะเขากล่าวหาคุณเข้าไปทำกินโดยไม่ได้รับอ่าอ่า อนุญาตจากเจ้าหน้าที่มันก็คิดว่าโอ้รับรับไป รับรับไปอ่าเขาแค่กล่าวหาตรงเนี้ยนะแค่รับว่าเออใช่ใช่ใช่ฉันไม่ได้อ่าอนุญาตไม่ได้ขออนุญาตจริงเรายอมรับผิดไปคุณจะลงโทษแบบไหนก็ลงโทษมาโทษมันไม่เยอะอยู่แล้วนะก็ปรับ ที่เราที่แซนอ่านให้ฟังอ่ะ ติดคุกประมาณหกถึงห้าปี ปรับห้าพันถึงห้าหมื่นใช่ไหมที่ที่แซนอ่านข้อกฎหมายให้ฟังอ่ะเอาจริงๆเอาจริงๆตั้งแต่เริ่มแรกที่เขาแจ้งความมันอะนะว่าเข้าไปทำกินโดยไม่ได้รับอนุญาตถ้ามันยอมรับไปตั้งแต่แรก ไม่ต้องไปนัดนางโพนใส พูดแบบนั้นแบบนี้แล้วไปให้